นี่นะคะ เรากำลังจะไปอุทยานแห่งชาติตากหมอกนะคะ ลงมาจาก อุทยานแห่งชาติเขาค้อแล้ว อีก 16 กิโลนะคะ ประมาณ 23 นาทีเราก็จะถึงอุทยานแห่งชาติตากหมอก นี่ค่ะ ถึงทางเข้าแล้วนะคะ
ไม่ถ่ายจากรถอยู่ข้างใน
แห่งชาติตากหมอก แดดสดใสซาบซ่าหัวใจ เราต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก่อนเนาะ แล้วก็เอาไปตาประทับไปปั๊มเหมือนเดิม นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ น้องเขาเที่ยวหรือเข้าพักคะ
มากาง
กางเต็นท์นะคะ
กางเต็นท์โอ
เต็นท์ค่ะ
เคยมาไหมคะ
เคจ้ะ
ยังไม่เคยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวชมดาวขึ้นไปประมาณ 5 กิโลนะคะ
ค่ะ
3 กิโลแรกจะชันหน่อยก็เลี้ยวซ้ายตรงสระน้ำขึ้นไปประมาณ 2 กิโลนะคะ แล้วก็จะมีช่วงทางดินประมาณ 500 เมตรนะคะ แต่ก็ไปได้รถเก๋งไม่มีปัญหาเพราะ
โอเคไปได้เนาะค่ะ
ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงหน้าฝน
ค่ะ
แต่จุดที่2คือ ไป 12 กิโลจะอยู่ติดลำธารแต่ไม่มีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์
อ๋อ
แต่บรรยากาศดีไปนั่งเล่นพักผ่อนริมลำธารได้
ค่ะ
สมมุติว่าถ้ากางเต็นท์ที่ลานชมดาวก็สามารถที่จะออกไป
ขับออกมาได้
ขับออกไปเที่ยวที่ลานกางเต็นท์ห้วยบงได้ค่ะ
ได้ค่ะ แต่ที่นี่มีสัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
มีค่ะตรงนี้ค่ะ มีอาหารเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะของเรามีร้านค้าสวัสดิการเล็กๆนะคะอยู่ข้างบน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นไปลานชมดาวกันต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ที่มาจาก ด่านตรวจของเจ้าหน้าที่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นด่านเก่านะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีเขียนว่าอุทยานแห่งชาติตากหมอก แล้วพอเลี้ยวมาค่ะ ก็จะเป็นทางขึ้นแบบเริ่มเป็นทางแบบ สลับแบบลูกรังแหละ นี่ซ้ายมือเราจะเป็นที่ทำการนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นบ้านแบบให้เช่าหรือว่าเป็นของแบบ ของเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะมีป้ายบอกค่ะว่าลานชมดาวก็ตรงขึ้นไปเลย อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะ ทางก็จะแคบแล้วก็มีความแบบคดเคี้ยวนะคะเนี่ยค่ะ เขาจะมีป้ายบอกว่าทางแคบเนาะให้ลดความเร็ว แล้วพอขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเดี๋ยวจะเจอทางแยกเนี่ยค่ะ
นี่นะคะ
พอเราตรงมาแล้วเนี่ยเขาจะปิดทางแบบกลัวคนไปผิดเนาะ
เขากลัวเราไปผิด
ก็ต้องเลี้ยวตรงนี้
นี่แหละทางที่เขาบอก500 เมตรก็จะตรงนี้แหละ ที่ผ่านมาคือไม่ใช่นะคะ
ระหว่างทางก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ แค่แคบเฉยๆ
เป็นรองเท้า
คือแบบไม่ได้มีหลุมอะไรหรือแบบ ขึ้นยากอะไรขนาดนั้นเลย
เราก็มีดินแดงอยู่นะทุกคน ดินแดงเยอะเนาะแต่แค่แบบหลุมไม่ได้เยอะแบบน่ากลัวขนาดนั้นมาได้ แต่ต้องรอดูแน่
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเมื่อวานก็พูดแบบนี้ น้องพูดไปแล้ว ลองดูก่อนลองดูก่อน อาบาวเอานิดนึง ไม่ได้ขับสี่ขับเคลื่อนสี่นะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว กล้องสั่นมากเลย โอ๊ย
ดูสิว่าiPhone 14 Pro
เขาบอกว่ากันสั่นจะกันไหมว้าววิสวยบรรยากาศแบบ บรรยากาศดี อย่าลองนะ สวยมาก
โอ้ดู แล้วก็มีทั้งนั้น แอบดูก้อนดำๆนี่ โอ้เมื่อกี้ที่เขาไม่ให้เราขึ้นคือทางลง
โอ้
ก็เลยไม่
ค่ะถึงแล้วอุทยานแห่งชาติตากหมอก ลานชมดาว
นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ อันนี้คือจอดรถตรงนี้นะที่เราขึ้นมา ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ เฮ้ยน้องโอ้ยในกล้องมันแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ
เห็นอะไรไหม
เปลี่ยนสีเหมือนหญ้าเลยอะ
เขาคือกิ้งก่าปะ
ใช่ น่าจะใช่มั้ง
ไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงไหนสวยกว่าวิวตรงนู้นสวยกว่าเนาะ ไป
ได้ทั้งสองฝั่งเลยอ๋อแต่เราแบบชินแบบวิวอย่างนี้แล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง แต่ด้านหลังรู้สึกว่ามันสวยกว่านะ
ข้างนู้นเหรอ
แล้วด้านนี้อันนู้นอ่ะด้านอันนู้นอ่ะด้านเมือง เหมือนเป็นเมือง อันนี้เป็นภูเขา ด้านนี้สวยกว่า สำหรับเรา
กลางตรงไหนดี
ดินก็จะเป็นแบบแข็งเลยนะทุกคน แล้วก็น่าจะมีมด เพราะว่าเห็นจากที่เขาโรย น่าจะมีคนมากางแล้วแบบ กินอาหารหรืออะไรเงี้ย มดเขาจะมาอยู่ งั้นหนูว่าตรงนี้ดีกว่าดินน่าจะแข็งน้อยกว่าด้วย
สนใจอยู่เด้อ มันใกล้อยู่นะ
ไม่งั้นก็ต้องตรงนั้นข้างของอุทยาน แต่ใช่ตรงนี้มันโปร่งกว่านะ ทุกคนดูวิวสวยมาก สวยมากเลยอ่ะ คือเมื่อวานเฟล <laughs> พาพี่เปิ้ลไป ที่ที่มีสัญญาณสรุปมีแต่คือมันน้อยมันไม่สามารถทำงานได้
ทำงานไม่ได้เลยจ้า
งานเราแบบ ไม่ได้
พระอาทิตย์ตกฝั่งไหน
ตอนนี้มันบังอยู่
มุมนี้ เป็น location ที่ดีมาก
ใช่
สรุปแล้วเราก็เลือกกางตรงนี้กันนะคะ ไปกางเต็นท์กันเลย
หลังจากกางเต็นท์เสร็จก็มานั่งจิบกาแฟ นั่งคุยกันหรืออ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ มันเพลินมากเลยอ่ะ มุมแบบวิวมันสวยมาก สวยจนแบบ ไม่อยากให้มันมืดเลยอ่ะ นั่งคุยกันแบบเพลินมากเลยแต่เวลาผ่านไปเร็วมาก
อาหารคืนที่2ของเรานะคะ วันนี้2เมนูก็คือมีผัดเห็ดแชมปิญองนะคะ แล้วก็ต้มซุป แล้วก็อีกสิ่งนะคะที่ลืมไม่ได้คือต้องตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อเอามาราดใส่ในต้มซุปไก่นี้ด้วย เพราะว่ามันจะได้แบบแซ่บๆ
เพื่อ
เมนูนี้เป็นเมนูแนะนำเลยนะคะทุกคน เอาไปทำแบบตอนตั้งแคมป์คือมันทำง่ายมาก แล้วก็วัตถุดิบอะมันใช้น้อย เป็นเมนูที่เราสองคนอะทำกันกินบ่อยมากอยู่ที่บ้านหรือว่าไปแคมป์อย่างเงี้ย จะบอกให้พี่เปิ้ลทำให้ทานบ่อยมาก เพราะว่ามันทำง่าย หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็พามาชมวิวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะ อันนี้จะเป็นฝั่งของในเมือง ก็จะเป็นดาวบนดินเนาะ แต่คือฟ้ามันยังแบบไม่มืดสนิทนะคะ แต่แบบคิดว่ามันสวยดีก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้เพื่อนๆดู
สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่3แล้วเนาะ ก็ได้เวลาเก็บเต็นท์กลับบ้านกันแล้ว ไว้คลิปหน้าเราจะพาไปไหนกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ